ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับป๋าหมอง Channel นะครับ วันนี้ก็มีตู้ลำโพงบลูทูธมานำเสนอนะครับ ก็จะเป็นชุด10 นิ้ว1ดอกนะครับ แล้วก็กลาง8นิ้ว1คู่ แล้วก็แหลม1คู่นะครับ มีอะไรบ้างมาดูครับ ครับตู้นี้ก็จะใช้เป็น pre 2ตัวนะครับ จะเป็น pre 7 band 1ตัว แล้วก็ pre ไมค์1ตัวนะครับ สามารถใช้บลูทูธได้นะครับผม ครับแล้วก็จะมี power 2ตัวนะครับ จะใช้เป็น AB กับกลาง 1 ตัวนะครับ แล้วก็กับ sub 1ตัวนะครับผม ครับก็ ถือว่า ขนาดกลางนะครับผม ตู้ลูกนี้นะครับก็จะใช้เป็นเสียบกับไฟบ้านนะครับ switching นะครับ แล้วก็สามารถใช้กับแบตเตอรี่ 12 โวลต์จากรถยนต์ได้เลยนะครับผม ครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันเลยนะครับผม